รถห้องน้ำ โอ้โห อลังการ
อ่าสวัสดีครับไม่ไม่ต้องไม่ต้องการในแบบนะ
สวัสดีครับ
โอเค เข้าไปชมได้เลยถ่ายวิดีโอได้เลย
เผื่อมีคนสนใจ ครับผมเนี่ยครับ นี่ครับใครต้องการรับเช่า inbox เข้ามาใน YouTube เลยนะครับ รถห้องน้ำ มีแอร์เย็นสบายนอนได้เลย ครบทุกอย่าง นี่ครับ ราคาคุยกันได้ครับราคากันเองคุยกันได้นี่ภายในนะครับ นี่ครับ สวย นี่ครับ มีงานมีการต้องการห้องน้ำห้องอาบน้ำ หรืองานวัดงานแต่งงานอะไรก็ได้ครับ inbox เข้ามาครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับมีแอร์ด้วย เย็นสบายไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาด ทำความสะอาดฆ่าเชื้อทุกวัน ไม่ต้องกลัวครับ เนี่ย ไม่ต้องมาถึงที่ โทรมาก็ได้ครับ โทรมาได้เลย นี่ครับ ห้องน้ำเราสะอาด นี่ครับ ดูนะครับ เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องกลัวครับเราดูแลให้ เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องกลัว นี่ครับ มีงาน ต้องการรถห้องน้ำหรือห้องห้องน้ำไม่พอ ครับ นี่ครับ ครับผม นี่ครับ ไม่ต้องกลัว เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องกลัวเราดูแลให้นะครับ นะครับ ถ่ายอันนี้หน่อยครับ ครับสนใจรถห้องน้ำ inbox เข้ามาได้เลยนะครับราคาเป็นกันเองคุยกันได้นะครับ ครับผม